คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, The sound of your success. The Timeliner รายการที่จะพาย้อนเวลาท่องไปตามเส้นไทม์ไลน์ของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ได้ความรู้และความสนุกไปตลอดการเดินทางกับ The Timeliner
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Timeliner รายการ History and Storytelling Podcast ที่หยิบเอาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเหตุการณ์สำคัญต่างๆ มาเรียบเรียงและเล่าในรูปแบบของ Timeline กับผมมาวินคณบุตร และอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าสำหรับในทุกซีซั่นเราจะมี อี พี พิเศษที่ผมจะใช้ชื่อว่า The Profile นะครับ ซึ่งจะเป็นการเล่าเรื่องราวหรือโปรไฟล์ของบุคคลสำคัญในช่วงเวลา point ต่างๆของ Timeline ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวคิดผลงานแล้วก็ชีวิตของบุคคลสำคัญต่างๆ ว่าไอตัวเอ่อเรื่องราว The Profile จริงๆแล้วใน อี พี ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำไปเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นโปรไฟล์ของบุคคลที่ยังเกี่ยวข้องกับยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ชื่อว่าเจมส์วัตต์นะครับ ซึ่งใน อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็นต้องบอกว่าเป็นใครไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราได้ฟังใน อี พี ที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการกำเนิดไฟฟ้านะครับ เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากต่อการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงกลางและช่วงปลาย แล้วก็ต่อไปสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สองด้วยนะครับ เอ่อ ซึ่งแนวคิดสำคัญตัวหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ electromagnetism นะครับ ซึ่งแนวคิดเป็นพื้นฐานของสิ่งที่เราเรียกว่า electric motor หรือว่ามอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นเครื่องจักรหรือว่าเครื่องมือสำคัญในด้านของอุตสาหกรรมตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ใช้มาจนถึงปัจจุบัน มอเตอร์ไฟฟ้าคืออุปกรณ์นะครับที่จะช่วยเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าที่มีอยู่ให้กลายเป็นพลังงานกล คือเรามีพลังงานไฟฟ้าอยู่ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ที่จะเปลี่ยนพลังงานตรงนี้ให้กลายเป็นการเดินเครื่องจักรเกิดขึ้นนะครับ แนวคิดอย่างนี้นะครับก็เลยเอ่อทำให้เกิดอุปกรณ์ที่เป็น electric motor ขึ้นมา และก็เครื่องจักรตัวหนึ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเครื่องจักรของในการผลิตไฟฟ้านะครับ คือเรามีมอเตอร์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเนาะ แล้วเราก็จะมีเครื่องที่จะผลิตไฟฟ้าเอาไว้ใช้นะครับ เครื่องนี้ก็เขาก็จะเรียกว่าเป็น generator นะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับมอเตอร์ จำง่ายๆก็คือมอเตอร์เปลี่ยนไฟฟ้าเป็นพลังงานกลหรือการเคลื่อนที่ ส่วน generator คือเปลี่ยนพลังงานการเคลื่อนที่กลับไปเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราได้ใช้นะครับ แล้วก็บุคคลสำคัญที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจาก คุณ Michael Faraday นะครับ บิดาแห่งแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง เรามาเริ่มกันที่พื้นเพของ Michael Faraday กันก่อนนะครับ Michael Faraday เกิดที่ ประเทศอังกฤษนะครับ ที่กรุงลอนดอน นะครับ เขาเกิดในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็คือถ้าเราดูในไทม์ไลน์เนี่ย มันจะเป็นช่วงนะครับ ก่อน ก่อนที่จะ peak ของการปฏิวัติอุตสาหกรรม ซึ่งถ้าผมเล่าให้ฟังใน อี พี ก่อนหน้านี้ก็คือ เอ่อ เรื่องของไฟฟ้าเนี่ย ก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญหรือว่า อะไรมากนะครับ ในแง่ของการที่จะเอามาเป็นพลังงานในการใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ คือยุคก่อนฟาราเดย์นี่คือไฟฟ้าเป็นเรื่อง เป็นเรื่องของการ entertain นะครับ ถ้า ถ้าได้ฟัง อี พี ที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นเหมือนสิ่งล่อตาล่อใจ เป็นเรื่องของโชว์ หรือว่าความสนุกสนานนะครับ ถ้าถามว่า นักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นเล็งเห็น หรือไม่ว่าตัวไฟฟ้าเนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลกับเรา ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีการ ทดลองต่างๆมากมายนะครับ ถ้าได้ฟังใน อี พี ที่แล้ว ในยุคนั้นก็จะมีอย่างเช่นคนที่ทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่ หรือการเก็บพลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็การสร้างพลังงานไฟฟ้าจากปฏิกิริยาเคมี ก็คืออเลสซานโดรโวลตา อเลสซานโดรโวลตานี่ก็เป็นบุคคลสำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องของ ไฟฟ้าแล้วก็ไฟฟ้าเคมีนะครับ จริงๆแล้วในยุคนั้นมันก็มีนักวิทยาศาสตร์อีกหลายคนเลยนะครับ ที่ ผมอาจจะยังไม่ไม่ได้กล่าวถึงใน อี พี ที่แล้วเนาะที่เป็น background ของของ Michael Faraday นะครับ อย่างเช่น คุณองเดรแอมแปร์นะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อเขาสะกดแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาเป็น เขาจะศึกษาในเรื่องของ กระแสไฟฟ้านะครับ คุณองเดรแอมแปร์เนี่ย ซึ่งถ้าใครเรียนสายวิทย์มาน่าจะคุ้นกับคำว่าแอมแปร์หรือใครที่แบบว่าเป็นสายช่างนะครับ น่าจะคุ้นกับคำว่าหน่วยแอมนะครับ หน่วยแอมเป็นหน่วยวัด ของเป็นหน่วยวัดของกระแสไฟฟ้าเลยนะครับ ก็คือได้มาจากชื่อของของคุณอังเดรแอมแปร์นี่แหละนะครับ แล้วก็อีกคนนึง อันนี้ก็น่าจะคุ้นๆเหมือนกัน ถ้าใครเคยเรียนมานะครับ ก็คือ โอห์ม โอห์มนี่เป็นชื่อคนนะครับ โอห์มนี่คือเขาศึกษาเรื่องของความต้านทานไฟฟ้านะครับ หรือว่า electrical resistance ตัว electrical resistance เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการวัสดุที่นำไฟฟ้าได้ หรือนำไฟฟ้าไม่ได้นะครับ อย่างเช่นสายไฟนะครับ ลวดทองแดงการส่ง การส่งไฟฟ้าไปยังที่ต่างๆ ซึ่งแต่ละวัสดุเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องของประเภทของวัสดุนะครับที่มีความต่างกัน โอห์มเนี่ยเขาก็สรุปว่ามันมีเรื่องของขนาด ระยะทาง อย่างเช่นส่งสัญญาณกระแสไฟฟ้าไกล ความต้านทานก็สูงขึ้นนะครับ ความต้านทานก็จะสูงขึ้น การส่งกำลังก็จะลดลงนะครับ มันก็เป็นเป็นแนวคิดที่เอาไว้ต่อยอดต่อได้ ซึ่ง แนวคิดเรื่องความต้านไฟฟ้าหรือ resistance เนี่ยก็ทำให้ชื่อของโอห์มเป็นหน่วยวัดอีกหน่วยหนึ่งด้วยนะครับก็เป็นหน่วยวัดความต้านทานทางไฟฟ้านะครับเรียกว่าหน่วยโอห์มเลยตามชื่อเลยนะครับก็จะเห็นว่า background ของ วงการไฟฟ้าในช่วงนั้นนะครับในยุคนั้นเนี่ยทั้งก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม กำลังปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วก็ช่วงปลายเนี่ยจะเห็นว่า มันก็กำลังอยู่ในช่วงที่ peak เพราะฉะนั้น background ของ Faraday เนี่ย เขาเกิดมาในยุคที่องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็วงการวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นมันกำลัง peak เนี่ยแล้วก็เทรนด์ตอนนั้นก็คือเทรนด์ทางด้านของไฟฟ้านะครับกำลังมาแรงมาก แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ จะมีการเริ่มต้นหรือเขาเรียกว่า มีต้นทุนที่เหมือนกันเนาะ คือต้องบอกว่า Faraday เป็นเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่ในยุคนั้นก็คือเรียกว่าจนเลยนะครับแล้วเขาก็เกิดใน ย่านที่เป็นย่านคนจนของลอนดอนเลยนะครับก็พื้นฐานทางครอบครัวก็คือไม่ได้มีรายได้มากนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ก็ไม่ได้ดีนะครับย่ำแย่เลย ในความแย่ตรงนั้นนะครับมันก็ทำให้เขาได้รับโอกาส ซึ่งต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นโชคดีของของ Faraday ด้วยนะครับที่เขาได้ถูกรับไปเป็นผู้ช่วยในร้านหนังสือแห่งหนึ่ง นะครับต้องบอกว่าเจ้าของร้านหนังสือนะครับชื่อว่าคุณจอร์จ รีบาวนะครับคุณจอร์จรีบาวเนี่ยเขา มีความเหมือนเป็นผู้ใหญ่ใจดีอะนะครับเท่าที่ผมอ่านคือประวัติของเขานะครับเหมือนมีความเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุน Faraday ในเรื่องของการทำงานต่างๆก็ตั้งแต่ชวนมาเป็นเป็นผู้ช่วยในการเขาเรียกว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีอาชีพหนึ่งที่เรียกว่า book binder book binder คือคนที่ประกอบหนังสืออะคือเวลาเราจะทำหนังสือเนี่ยเราก็จะต้องมีหน้ากระดาษมาเรียงต่อกันใช่ไหมครับ book binder ก็คือคนที่จะ เจาะแล้วก็ร้อยทำให้กลายเป็นหนังหนังหนังสือออกมาได้นะครับอันนี้คืออาชีพของ Faraday ณตอนนั้นนะครับ แต่ด้วยความที่ Faraday ทำงานกับหนังสือ สิ่งที่เขาจะทำในยามว่างหรือในระหว่างที่เขาทำงานก็ต้องเป็นการอ่านหนังสือถูกไหมครับอ่าพออ่านหนังสือไปอ่านหนังสือไปเรื่อยๆแล้วในยุคนั้นน่ะคนที่เขาจะทำหนังสืออ่ะ มันก็มีจำกัดประเภทอยู่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำ ส่วนใหญ่ลูกค้าของคุณจอร์จเนี่ยเขาก็เป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มาจากเขาเรียกว่าเป็น the Royal Institution ก็คือเป็น อ่าเป็นสายวิทยาศาสตร์ เอางานวิจัยมาทำเป็นเล่มประกอบเป็นเล่มเอางานเขียนเอางานสอนมาทำเป็นเล่มนะครับ ซึ่ง Faraday ก็ได้เห็นงานต่างๆเหล่านี้ทางวิทยาศาสตร์มาตลอดนะครับ และเขาก็ได้อ่านหนังสือพวกนี้มาจนเขาเริ่มมีความสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์มากขึ้น แล้วก็ บอกคุณจอร์จเนี่ยว่า อยากจะลองทำการทดลองบางอย่างมีความสงสัยในเรื่องบางอย่างนะครับ เอ่อก็อย่างที่บอกว่า คุณจอร์จรีบาวเนี่ยเขาก็ เป็นเขาก็สปอนให้นะก็คืออนุญาตให้ Faraday เนี่ยทำแลบทดลองนะครับของตัวเองขึ้นมา ในห้องหลังร้าน หลังร้านหนังสือของเขานะครับ ก็คือสปอร์ตใจดีมากก็คือต้องบอกว่า แล้วก็ในพวกของลูกค้าของรีบาวเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นนักวิจัยมาจากสถาบันอย่างที่ผมบอกนะครับมาจากมหาวิทยาลัยบ้างมาใช้บริการอยู่เสมอจน อยู่มาวันหนึ่งนะครับ Faraday ได้รับ เขาเรียกว่าเป็นเป็น ticket เป็นรับบัตร บัตรเข้าไปเข้าเข้าเข้าชมเลคเชอร์ฟรีนะครับของนักวิทยาศาสตร์ที่ถือว่าตอนนั้นคือมีชื่อเสียงละนะครับ ชื่อว่าฮัมฟรีย์เดวี ฮัมฟรีย์เดวีก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ในสายทางไฟฟ้าในสมัยนั้นนะครับเขาก็ เลคเชอร์เป็นแค่ public lecture นะครับ Faraday ก็ได้เข้าไปฟังนะครับ ซึ่งถือว่าตอนนั้นถือว่าฮัมฟรีย์เดวีเนี่ยเป็นไอดอลทางด้านวิทยาศาสตร์ ตัวจริงเสียงจริงเลยในยุคนั้นนะครับ Faraday ได้โอกาสนี้ก็เลยทำโน้ต นะครับจดโน้ตที่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับการทดลองของเขาที่ได้ทำเกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วก็เขียนไอเดียสูตรต่างๆที่เขาคิดมานะครับส่งให้กับฮัมฟรีย์เดวีในวันนั้น ฮัมฟรีย์เดวี เกิดความประทับใจครับ คือ first impression เลยว่าโอ้โหไอหนุ่มคนนี้นี่มันใช้ได้เว้ย ก็เลยดึงตัว Faraday เนี่ยนะครับมาเป็นผู้ช่วย แล้วก็ติดตาม ตัวฮัมฟรีย์เดวีเนี่ยไปทุกที่เลยนะครับไปทัวร์ไปไปทัวร์ยุโรปไปหา แล้วก็ได้ไปหา มีโอกาสนะครับทำให้ Faraday ได้มีโอกาสไปพบกับนักวิทยาศาสตร์ที่ เป็นไอดอลคนอื่นๆในวงการไฟฟ้าด้วยในสมัยนั้นก็อย่างเช่นอย่างที่ผมพูดไปก็คือมีโวลตานะครับอเลสซานโดโวลตาคนที่ทำแบตเตอรี่นะครับ แอมแปร์ Faraday ก็ได้เจอแอมแปร์ด้วยนะครับคือ Faraday ก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ สามารถที่จะเริ่มการทดลองแล้วก็สร้างแนวคิดใหม่ๆเป็นของตัวเองคือเป็นนักวิทยาศาสตร์เต็มตัวเข้าสู่วงการวิทยาศาสตร์ คือต้องบอกว่าไอ้ตัวการค้นพบทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยต่างๆอย่างเช่นที่ผมพูดว่าเอ้ย Michael Faraday คิดค้นหรือว่าเป็นบิดาเป็นพระบิดาแห่งแรงแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ ต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือ การค้นพบทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย มันเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าเป็นขั้นบันได คือเป็นการต่อยอด องค์ความรู้มาเรื่อยๆคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆโอ้ย Michael Faraday ค้นพบ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจบแล้วนะครับจริงๆแล้วมันคือการส่งต่อ เป็นขั้นเป็นขั้นขั้นจากยุคสู่ยุคก็คือก่อนยุค Faraday เนี่ยมันก็มีหลายคนที่ทำการทดลองมาในลักษณะคล้ายๆกัน แต่มันพอดีที่ว่า Faraday เนี่ย เขาก็ in trend กับเขาด้วยคือก็ทำการทดลองด้วย แล้วก็ได้ช่วยทำการทดลองกับตัวฮัมฟรีย์เดวีซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียง พออยู่กับคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย มันก็ได้รับการ recognize มากกว่าคนอื่น แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการทดลองของ Faraday คือไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คือ Faraday เนี่ยเขาใช้ตัว ขดลวด นะครับ เอาขดลวด ทองแดงนะครับ มาพัน มาม้วน มาม้วนเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆสปริงนะครับ แล้วก็เอามาต่อกันเป็นวง เหมือนขดสปริง แล้วก็เอามาร้อยกันเป็นวงนะครับ ให้เป็นเป็นลูป เสร็จแล้วข้างในเนี่ยเขาก็ใส่แม่เหล็ก ยัดแม่เหล็กลงไปข้างใน เป็นแท่งแม่เหล็ก นะครับ จากนั้น มันเป็นเซตการทดลองอะนะครับ ถ้าใคร จริงๆเราไปหาดูได้นะครับใน YouTube มันเป็นการทดลองก็คือเอา ทำให้แม่เหล็กเนี่ย วิ่งอยู่ในขดลวด ก็คือใส่กระแสไฟฟ้าลงไปในขดลวด นะครับขดลวดมันนำไฟฟ้าปุ๊บใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไป กระแสไฟฟ้ามันจะผลักดันให้ตัวแม่เหล็กเนี่ยมันวิ่งวิ่งวนอยู่ในขดลวด ไอไอหลักการตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็คือการที่เราจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไป แล้วทำให้เกิดการวิ่งวนหรือว่าการเคลื่อนที่เกิดขึ้น เป็นพลังงานกล การเคลื่อนที่คือพลังงานกล เพราะฉะนั้นตัว Faraday ก็เลย คิดว่าเอ้ย พลังงานไฟฟ้ามันสามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานกลได้ การเคลื่อนที่ได้ มันก็เลยกลายเป็นพื้นฐานหลักการของสิ่งที่เรียกว่ามอเตอร์ไฟฟ้า ก็คือเราจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไป ที่ขดลวด ขดลวดเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าเป็นแรงแม่เหล็ก ผลักให้เกิดการหมุน การหมุนหรือว่าการวิ่งของแม่เหล็กก็คือการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวมันคือพลังงานทางกล ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ อย่างอื่นได้ ซึ่งถ้า ถ้าตัวไฟฟ้ามันมากพอครับ คือกำลังไฟฟ้าถ้ามันมากพอ มันก็จะกลายเป็นอุปกรณ์ electric motor หรือมอเตอร์ไฟฟ้าในปัจจุบัน มอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยสำคัญแน่นอนนะครับในยุคปัจจุบันเลย ผมถามว่าใน รถ อี วี ที่เราอินเทรนด์กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย อุปกรณ์ตัวไหนที่สำคัญที่สุด ตัวนั้นก็คือมอเตอร์ เพราะมอเตอร์คืออุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้กลายเป็นการขับเคลื่อน ถ้าไม่มีมอเตอร์ มีไฟฟ้าอย่างเดียวก็จบแล้วครับ ไฟฟ้าก็เอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีตัวกลางที่ช่วยในการส่งพลังงาน ซึ่งแนวคิดตรงนี้มาจาก Faraday นะครับ Faraday จึงทำการสรุปว่าเอ้ยตัวไฟฟ้าแล้วก็แรงเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และเขายังบอกอีกว่า ไม่ใช่แค่ไฟฟ้านะครับที่ทำให้แม่เหล็กเคลื่อนที่เท่านั้น แต่การเคลื่อนที่ของแม่เหล็ก มันยังก่อให้เกิดไฟฟ้าได้ด้วย อย่าเพิ่งสับสนนะครับ จ่ายไฟฟ้าไปแม่เหล็กเคลื่อนที่ แต่เขาก็ลองลองคิดกลับดูสิ แต่ถ้าเกิดว่าการเคลื่อนที่ของแม่เหล็ก มันทำให้เกิดไฟฟ้าได้ไหม ย้อนกลับได้ไหมอ่า อันนี้สำคัญมากนะครับ ภาษาไทยเนี่ย ถ้าไปดูใน ตอนที่เราเรียนนะครับ เขาจะใช้คำว่า เหนี่ยวนำ หรือ induce ภาษาอังกฤษคือ induce ภาษาไทยใช้คำว่าเหนี่ยวนำ แม่เหล็กเหนี่ยวนำให้เกิดไฟฟ้าอ่าและเป็นหลักการของตัวนี้ก็จะเป็นหลักการของการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือ generator ก็คือการแปลงพลังงานกล ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า กลับกันแล้วนะฮะกลับกันแล้วพลังงานกลมาจากไหน ก็แล้วแต่นะไม่รู้นะครับแต่ถ้าทำให้แม่เหล็กมันเคลื่อนที่ได้เนี่ยแม่เหล็กก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดไฟฟ้า แต่ว่าเราจะทำให้แม่เหล็กมันเคลื่อนที่ได้อย่างไร อ่ายกตัวอย่างเช่น ปั่นไฟฟ้าใช้เองที่บ้าน คุณต้องปั่น ปั่นจักรยานนะครับปั่นจักรยาน ไอ้ motion ของการปั่นเนี่ยมันคือการเคลื่อนที่ มันคือพลังงานทางกลเราเปลี่ยนพลังงานการเคลื่อนที่ของเราให้กลายเป็นไฟฟ้า ผ่านเครื่อง generator นะครับ เนี่ยก็คือหลักการของทางแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วนะครับหลักการของ generator และง่ายๆนะครับถ้าเป็นสเกลใหญ่ก็เขื่อนไงฮะเขื่อนเปลี่ยนพลังงานพลังงานของความลึกพลังงานของแม่น้ำให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าพลังงานลมเปลี่ยนพลังงานลม ให้หมุนหมุนใบพัดให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยครับคือ generator และสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นผลงานที่น่าสนใจตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นผลงานที่ผมว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเลยของ Faraday ก็คือการค้นพบว่าแรงทุกชนิดที่มีอยู่อย่างเช่นแรงทางแม่เหล็กแรงทางไฟฟ้าแรงโน้มถ่วงแรงต่างๆรวมไปถึงแสงด้วยนะครับ มันมีความเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเป็น unity และผู้ที่เสนอไอเดียนะครับตัวนี้ก็คือ Faraday ก็คือไอเดีย field of force หรือสนามของแรง เขาบอกว่าแรงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแรงเป็นรูปแบบของพลังงานอย่างหนึ่ง ที่มีทั้งปริมาณอ่าอันนี้เรารู้เนาะมีทิศทางนะครับแรงมีทิศทาง และมีขนาดและขอบเขตที่ชัดเจนด้วยอันนี้สำคัญนะครับคืออย่างนี้ตัวแรงเนี่ยมันจะประกอบเขาบอกว่าแรงจะประกอบไปด้วยเส้นของแรงที่เรียงต่อกัน นะครับ แล้วก็แล้วก็มีพื้นที่หรือปริมาณที่ชัดเจน อ่าหลายคนผมน่าจะผมคิดว่าหลายคนน่าจะเคย ทำการทดลองนี้ตอนเด็กๆนะก็คือการทดลองผงผงเหล็ก เอาแม่เหล็กมาวางบนกระดาษ และโรยผงเหล็กรอบๆนะครับแล้วเราจะเห็นอ่าไอตัวผงเหล็กเนี่ยมันจะเรียงเป็นริ้ว รอบๆรอบๆแม่เหล็กอ่าตัวนั้นน่ะคือสนามหรือ field of force ของแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นตัวแม่เหล็กหนึ่งตัวนะครับหนึ่งแท่งมี field of force รอบๆ field of force รอบๆถ้าแม่เหล็กใหญ่ขึ้น field of force ก็ ก็ใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าอะไรในโลกที่ field of force ใหญ่ บ้างนะครับ มันก็คือตัวโลกของเรานั่นเองอ่าโลกของเราเนี่ยนะครับเป็นสนามของแรงโน้มถ่วงที่ใหญ่มาก นะครับแต่ถามว่ามีขอบเขตที่จำกัดไหม มีนะครับก็เหมือนกับเรา ส่งจรวดไปนอกโลกอะนะครับก็คือณขณะที่เราอยู่บนพื้นโลกหรือเรากำลังจะบินออกไปนะครับเราก็ยังอยู่ภายใต้สนามแรงโน้มถ่วงของโลกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังจะออกไปนอกโลกนะครับแปลว่าเรากำลังจะหลุดออกจากสนาม field of force field of gravity นะครับเพราะฉะนั้นในไอเดียตัวเนี้ยมันก็เลยเป็นไอเดียที่ ในสมัยนั้นผมว่ามันมันเป็นไอเดียที่เจ๋งนะเออ แล้วก็โดยหลักการนะครับมาพูดถึงเรื่องแม่เหล็กต่อพอแม่เหล็กมันมี field of force ปุ๊บนะครับแม่เหล็กเนี่ยพอมันเคลื่อนที่ไปบนขดลวดนะครับพอมันเคลื่อนที่ไปปุ๊บมันจะดึงใช้คำว่าเหนี่ยวนำดึงแรงมันจะดึงนะครับประจุไฟฟ้า ตามมันไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุผลที่ว่าทำไมการเคลื่อนที่ของแม่เหล็กถึงทำให้เกิดไฟฟ้าก็เพราะว่าแม่เหล็กมีสนามของแรงที่จะดึงประจุไฟฟ้าตามมันไปนะครับพอประจุไฟฟ้าคือเกิดการเคลื่อนที่ปุ๊บนั่นคือกระแสไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นหลักการตรงนี้คือ ทำให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถอธิบายได้นี่ก็คือ ผลงานของ Michael Faraday นะครับแล้วก็ในช่วงท้ายของ Michael Faraday ต้องบอกว่า เขาเริ่มมีอาการป่วยทางด้านของสมองนะครับแล้วก็มีอาการความจำเสื่อม ขึ้น จนกระทั่งทำให้สมองของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะสั่งการหรือว่าคิดอะไรต่างๆได้นะครับหรือแม้กระทั่งพูดหรือแม้กระทั่งเขียนเป็นคำพูดยังไม่สามารถทำได้เลยนะครับ แล้วจนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย Michael Faraday ก็ได้เสียชีวิตลง ด้วยอายุ เจ็ดสิบหก ปี นะครับที่ประเทศอังกฤษ ผลงานของ Michael Faraday ยังคงเป็นที่จดจำและเป็นรากฐานของความเข้าใจและหลักการที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาทางด้านนวัตกรรมและอุตสาหกรรมเป็นอย่างมากนะครับในยุคถัดมาแล้วก็ทำให้สิ่งที่มนุษย์ไม่เข้าใจอย่างเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยกลายมาเป็นตัวแปรสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาและความเจริญของมนุษย์ และสุดท้ายนะครับคือผลงานที่น่าสนใจของ Faraday ก็คือการที่เขาเล็งเห็นความสำคัญของความรู้ที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บุคคลเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้นนะครับและแรงบันดาลใจที่ทำให้เขากลายมาเป็นฮีโร่ทางด้านวิทยาศาสตร์ก็คือแรงบันดาลใจจากตอนที่เขาเนี่ยทำงานและได้อ่านหนังสือศึกษาความรู้ต่างๆมากมาย Faraday ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้รับ ที่ได้มีการจัดเขาเรียกว่าเป็น Public Lecture ตอนที่เขาทำงานอยู่กับ Humphry Davy นะครับที่ London Royal Institution ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นมา แล้วก็มีการจัดสิ่งที่เรียกว่า Christmas Lecture for Children ก็คือการจัด Public Lecture สำหรับเด็กนะครับเปิดให้เด็กเข้าชมแล้วก็มีการทดลองต่างๆมากมายที่จะแบบ ทำให้เด็กแบบรู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจนะครับ ซึ่งธรรมเนียมเนี้ยยังมีอยู่นะ คือ Christmas Public Lecture เนี่ย ถ้าใครลอง search ใน YouTube ลองดูก็ได้นะครับ ของ The Royal Institute ลองไปดูได้นะครับในช่องนั้น แล้วก็หรือว่า search คำว่า Christmas Lecture ก็ได้นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีคลิปวิดีโอ Christmas Lecture ในแต่ละปีอยู่นะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ทำต่อๆกันมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลย สุดท้ายก็ต้องบอกว่าการค้นพบในยุคของการกำเนิดไฟฟ้านะครับ ในช่วงกลางถึงปลายของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่หนึ่งเนี่ย มันช่วยให้เกิดการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดสิ่งต่างๆขึ้นมามากมาย และสิ่งที่กำลังจะมาถึงนะครับ อีกเรื่อยๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นยุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สอง ที่ไฟฟ้านั้นเริ่มมีบทบาทสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารที่เริ่มพัฒนาขึ้น การมีเครื่องจักรที่เริ่มมีความซับซ้อน และสามารถช่วยงานมนุษย์ได้หลากหลายมากขึ้น และนี่ก็คงเป็นบทสรุปนะครับของการพัฒนานวัตกรรมในช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่หนึ่ง ใน อี พี ถัดไปผมจะทำการ wrap up สรุปไทม์ไลน์และเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่ผ่านมาในช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่หนึ่ง และเราก็จะเริ่มต้นเข้าสู่ยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สอง ที่เป็นจุดหมายสำคัญของการพัฒนานวัตกรรมอย่างก้าวกระโดด แบบที่เรียกว่า slingshot เลยก็ว่าได้นะครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างติดตามต่อใน อี พี ถัดไปได้เลยนะครับ
คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast You are listening to Metro Desk Podcast The sound of your success.